นิทานเรื่อง ฟองสบู่ของปิ่นปิ๊ง เช้าวันหนึ่ง ปิ่นปิ๊งวิ่งเข้าโรงเรียน มือเลอะดินนิดๆ ครูบอก ก่อนกินข้าวต้องล้างมือนะลูก แต่ปิ่นปิ๊งรีบบอก หนูยังไม่หิว ล้างทีหลังได้ไหมคะ ทันใดนั้น ฟองสบู่ในอ่างล้างมือกระโดดขึ้นมา ล้างมือก่อนกินข้าวสิ มันพูด ปิ่นปิ๊งตกใจ ว้าว ฟองสบู่พูดได้จริงๆเหรอเนี่ย ฟองสบู่พาปิ่นปิ๊งย่อส่วน เข้าไปดูโลกมือเลอะๆ ปิ่นปิ๊งเห็นเชื้อโรคเต้นระบำอยู่เต็มฝ่ามือ โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ฟองสบู่สอน ล้างฝ่ามือ หลังมือ ซอกนิ้ว ปลายนิ้ว ต้องถูวนๆนาน ยี่สิบ วินาที ถึงจะสะอาด ปิ่นปิ๊งพยายามทำตาม แบบนี้ใช่ไหมคะ ปิ่นปิ๊งกลับมาโลกจริง มือหอมสะอาดนุ่ม เธอยิ้ม มือหนูไม่มีเชื้อโรคแล้ว เย่ ครูยิ้ม เก่งมากลูก พร้อมกินข้าวได้เลย เพื่อนๆเห็นมือสะอาดของปิ่นปิ๊ง เธอบอก ล้างมือก่อนกินข้าวนะ จะได้ไม่ป่วย ทุกคนเข้าแถวหน้าห้องน้ำทันที เด็กๆควรรู้ไว้นะคะว่า การล้างมือให้สะอาด ช่วยป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าร่างกาย ทำให้เราแข็งแรง ไม่เจ็บป่วย และมีความสุขกับการกินข้าวทุกมื้อค่ะ พบกับนิทานเรื่องราวน่ารักของพวกเราได้ทุกวัน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ